อารมณ์คือพลังที่มีแรงดึงดูด หากเธอกลัวสิ่งใดมากๆ เธอก็จะมีประสบการณ์ถึงสิ่งนั้น พวกสัตว์ ซึ่งเธอถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำกว่า แม้พวกมันจะสัตย์ซื่อ และสม่ำเสมอกว่ามนุษย์ ก็จะรู้ทันที ถ้าเธอกลัวมัน และพืช ซึ่งเธอถือว่าเป็นรูปธรรมชีวิตที่ต่ำลงไปอีก จะตอบสนองต่อผู้ที่รักมัน มากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ใจลิบลับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในจักรวาลนี้ไม่มีความบังเอิญ มีเพียงแบบแผน อันยิ่งใหญ่ และเกล็ดหิมะ อันแสนมหัศจรรย์เท่านั้น อารมณ์คือพลังงานที่เคลื่อนไหว เมื่อเธอเคลื่อนพลังงาน เธอจะสร้างผลกระทบ ถ้าเธอเคลื่อนย้ายพลังงานมากพอ เธอก็จะสร้างสสารขึ้นมา สสารคือพลังงานที่รวมตัวกัน เคลื่อนผนึกเข้าหากัน หากเธอถ่ายเทพลังงานยาวนานพอ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เธอจะได้สสาร ครูทุกคนเข้าใจกฎนี้ มันคือการเล่นแร่แปรธาตุของจักรวาล และเป็นความลับของทุกชีวิต ความคิดคือพลังงานบริสุทธิ์ ทุกความคิดที่เธอมี เคยมี หรือกำลังจะมี ล้วนมีอำนาจสร้างสรรค์ พลังงานในความคิดของเธอ ไม่มีวันสูญสลายไปไหนตลอดกาล มันจะออกจากตัวเธอไปสู่จักรวาล แผ่ขยาย ไปชั่วกาล ความคิดเป็นนิรันดร์ ทุกความคิดจะควบแน่นเข้าด้วยกัน และจะผสานเข้ากับความคิดอื่นๆ พาดพันเกี่ยวไขว้ในกลุ่มพลังงานที่คดเคี้ยววกเวียนอันเหลือเชื่อ ก่อเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ของความงามที่เกินบรรยาย และความซับซ้อนที่สุดหยั่งถึง พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน ก่อรูปเป็นกลุ่มก้อน ของพลังงานชนิดเดียวกัน และเมื่อกลุ่มพลังงานที่คล้ายคลึงกันนี้ ได้มาพันเกี่ยวหรือพบกัน มันจะยึดเหนี่ยวกันและกันไว้ และจะต้องใช้พลังงานที่คล้ายคลึงกันจำนวนคณานับ ผนึกติดเข้าด้วยกัน จึงจะเกิดสสารขึ้น แต่สสารจะก่อตัวขึ้นจากพลังงานบริสุทธิ์ จริงๆแล้ว นี่เป็นหนทางเดียวที่มันจะสามารถก่อรูปร่างขึ้นมาได้ เมื่อพลังงานกลายเป็นสสาร มันจะเป็นสสารอยู่อย่างนั้นเนิ่นนาน จนกว่าโครงสร้างจะถูกรบกวน หรือถูกทำลายโดยพลังงานรูปแบบตรงกันข้าม ที่แตกต่าง พลังงานที่แตกต่างนั้น เมื่อกระทำต่อสสาร จะทำให้สสารแยกแตกออก และจะปลดปล่อยพลังงานดิบ ที่ประกอบเข้าด้วยกันในตอนแรกออกมา และนี่คือความหมายแบบง่ายๆ เบื้องหลังทฤษฎีระเบิดปรมาณูของเธอ ไอน์สไตน์ได้เข้าไปใกล้กว่ามนุษย์คนใด ทั้งก่อนหน้าและหลังจากนั้น ในการค้นพบ อธิบาย และใช้ประโยชน์จากความลับ แห่งการสร้างสรรค์ของจักรวาล ตอนนี้เธอน่าจะเข้าใจดีขึ้นนะว่า คนที่มีจิตใจเหมือนหรือคล้ายกัน สามารถร่วมสร้างความจริงที่เกื้อหนุนกันขึ้นมาได้อย่างไร วจนะที่ว่าที่ไหนมีคนสองคน หรือมากกว่านั้น มารวมตัวกันในนามของเรา จะมีความหมายยิ่งขึ้น เพราะเหตุนี้ แน่นอน เมื่อทั้งสังคมคิดไปในทางเดียวกัน บ่อยครั้ง สิ่งน่าประหลาดใจจะบังเกิดขึ้น แต่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาไปเสียทุกอย่างหรอกนะ ยกตัวอย่างเช่น หากสังคมใดใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว สุดท้าย สังคมนั้นมักจะสร้างสิ่งที่ตนกลัวที่สุดแบบใดแบบหนึ่ง ขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่พ้น ที่คล้ายๆกันกับการชุมนุม หรือรวมตัวกันขนาดใหญ่ ซึ่งมักจะพบพลังแห่งปาฏิหาริย์อันเกิดขึ้น จากการผนึกความคิดเข้าเป็นหนึ่ง หรือที่บางคนเรียกว่าการอธิษฐานหมู่ แต่ต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนนะว่า ต่อให้คนเพียงคนเดียว หากความคิดของเขา การอธิษฐาน ความหวัง การตั้งความปรารถนา ความฝัน ความกลัว เข้มแข็งอย่างน่าทึ่งแล้วแล้วก็ คนผู้นั้นย่อมสร้างผลลัพธ์แบบนั้นได้เหมือนกัน เยซูเองทำอย่างนั้นสม่ำเสมอ เขาเข้าใจว่าจะเปลี่ยนแปลงพลังงานและสสารได้อย่างไร จะปรับเปลี่ยน จำแนกแจกจ่าย และควบคุมไว้ในกำมือด้วยวิธีใด คุรุหลายคนรู้เรื่องนี้แล้ว และอีกหลายคนจะได้รู้ในเวลานี้ เธอเองก็รู้ได้เดี๋ยวนี้ นี่คือสำนึกเรื่องความดีความชั่ว ที่อีฟกับอดัมเข้าไปมีส่วน หากทั้งคู่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ ชีวิตแบบที่เธอรู้จักก็มิอาจเกิดขึ้น อดัมและอีฟ ซึ่งเป็นชื่อในตำนานที่เธอให้ไว้ เพื่อแสดงถึงชายหญิงคู่แรกนั้น คือบิดาและมารดาแห่งประสบการณ์มนุษย์ การถูกล่อลวงของอดัมที่บรรยายไว้นั้น แท้จริงคือความยินดีปรีดาของเขา คือเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เพราะหากปราศจากเหตุการณ์ดังกล่าว โลกสัมผัสก็ไม่อาจปรากฏขึ้น การกระทำของอดัมและอีฟไม่ใช่บาปแรก แต่คือพรแรกต่างหาก เธอควรจะขอบคุณพวกเขาจากก้นบึ้งของหัวใจนะ เพราะการเป็นคนแรกที่ได้เลือกผิดนั้น อดัมและอีฟได้สร้างความเป็นไปได้ในการเลือกสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆ ก็ตามขึ้นมา เพราะการเป็นคนแรกที่ได้เลือกผิดนั้น อดัมและอีฟได้สร้างความเป็นไปได้ในการเลือกสิ่งใดๆก็ตามขึ้นมา ในตำนานปรัมปราของพวกเธอ เธอทำให้อีฟกลายเป็นคนชั่ว เป็นหญิงล่อลวงผู้กัดกินผลแอปเปิลแห่งความรู้ดีรู้ชั่ว และเชื้อเชิญให้อดัมร่วมกินผลไม้นั้นด้วยความเขินอาย ตำนานที่สร้างขึ้นนี้ทำให้ผู้หญิงกลายเป็นความหายนะของผู้ชายนับแต่นั้นมา และมีผลบิดเบือนความจริงอื่นๆ แทบทุกทาง นี่ยังไม่พูดถึงความสับสนและทัศนคติทางเพศต่างๆ ที่บิดเบือนนะ เธอรู้สึกดีในเรื่องแย่ๆ ได้อย่างไรกัน อะไรที่เธอกลัวที่สุด สิ่งนั้นจะกัดกินเธอ ความกลัวจะดึงดูดมันเข้าสู่ชีวิตเธอเหมือนแม่เหล็ก คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของทุกศาสนา ทุกสำนัก ทุกนิกาย ทุกขนบธรรมเนียม ที่พวกเธอได้สร้างขึ้น ล้วนเตือนไว้ชัด ว่าอย่ากลัว เธอคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือ กฎนั้นเรียบง่าย คือ หนึ่ง ความคิดมีพลังสร้างสรรค์ สอง ความกลัวดึงดูดพลังงานแบบเดียวกัน สาม ความรักคือทั้งหมดที่มี รักคือความจริงสูงสุด มีเพียงรักเท่านั้น รักคือทั้งหมด